ทำความเคารพประธานตรวจสอบการฝึก เอา ตั้ง ผมร้อยตำรวจตรีนิคมโนราชรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรวัดโบสถ์นำข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรวัดโบสถ์จำนวนทั้งสิ้นหกสิบห้านายมาเพื่อตรวจสอบการฝึกบัดนี้พร้อมแล้วครับ ตามระเบียบ ครับ
นายใช้ในการ ฝึก ทั้งสี่หัวข้อนะครับจำนวน หกสิบห้า นายคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การฝึกบุคคลมือเปล่าผู้ควบคุมการฝึกโดยร้อยตรีนิคมโอลาภรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรวัดโบสถ์ครับผม
แถวหยุด หน้า ตั้ง แถวหยุด วิ่งหน้าวิ่ง เอา
ตามระเบียบพัก แถว ตรง ตามระเบียบพัก แถว ตรง ซ้าย หัน ซ้าย หัน ขวา หัน ขวาระวัง ยา วุธ เรียกอาวุธ สวนสวน สวนสนามหน้า ด้าน ขวา หัน เรียกอาวุธ เรียกอาวุธ เอา ตามระเบียบพัก เอา ต้อง ตีล่างด้ามกระบอกเอ้ ไอ้คนปลายกระบอกเอ้ ไอ้คนด้ามกระบอกเอ้ แทง ตีเจ็ดห้าติดต่ออยู่กับที่ เต้ ตีเจ็ดห้าติดต่อประกอบการเคลื่อนที่ เต้ ตีบนด้วยปลายกระบอกเต้ ตีบน
ก็เลยใส่ไปนิดนึงตอนจบว่ามีอะไรไหมเราก็เลยบอกว่าแผน การขอต่าง ที่ได้ได้กล่าวถึงให้ที่ว่า
ได้รับบาดเจ็บไปแล้วนะครับขณะนี้สถานการณ์ที่จะตัดเข้ามาคือหลังจากที่คนร้ายได้ทรัพย์สินเป็นสร้อยคอทองคำนะครับเป็นทองคำจำนวนพอสมควรนะครับและ ทำร้ายเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วเจ้าที่ตำรวจที่รับแจ้งเหตุก็ได้มีการสกัดจับพร้อมทั้งไล่ติดตามเราจะตัดสถานการณ์เข้ามาสู่ที่คนร้ายนะครับอยู่ในระหว่างที่กำลังจะหลบหนีเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ตำรวจที่รับแจ้งและได้มีการเตรียมความพร้อมรับทราบสถานการณ์ที่คนร้ายพร้อมที่จะใช้ของสถานีตำรวจภูธรวัดโบสถ์ซึ่งในวันนี้เราให้ชื่อชุดปฏิบัติการพิเศษว่า Lion One และ Lion Two ครับ ขอ ตัดเข้าสู่สถานการณ์การฝึกทางยุทธมานทราบ Lion One Lion Two เอส เอ ซึ่ง เอส เอ นั้นหมายถึงว่า Holding Area เป็นพื้นที่ที่เจ้าที่ได้มีการรวมกำลังกันเพื่อที่จะวางแผนในการเข้าปฏิบัติการครับ เลเวล ก็ต้องอยู่ในระหว่างในข้อที่จริงเราสมมติสถานการณ์อยู่ที่ คนร้ายถูกเจ้าที่ตำรวจติดตามสมมุติว่าจริงๆแล้วจะขี่เร็วนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะใช้ความเร็ว เช่นว่านั้นได้ก็ขออนุญาตที่จะจำลองเหตุการณ์สมมุติว่าคนร้ายขี่ดูนะครับแล้วก็ไปไปจี้ข่มขู่นะครับผู้เสียหายภายในบ้านเพื่อจะหลบหนีเพราะว่าด้านหน้าไม่สามารถไปได้มีเจ้าที่ตำรวจในการตั้งจุดสกัดกั้นนะครับเมื่อเห็นว่าเข้าตาจนก็เลยเข้ามา จี้ ผู้เสียหายที่อยู่ภายในบ้านซึ่งขณะนี้เจ้าที่ตำรวจยังไม่ทราบข้อมูลที่ชัดเจนนะครับนี่เป็นรูปแบบของการเคลื่อนที่บนสายตรวจรถยนต์นะครับที่จะมีชุดระวังหน้านะครับที่อยู่ทางด้านบนที่พร้อมจะยิงถ้าหากมี ถือคนที่ถือระเบิดด้วยก็จะล็อกตรงขานะครับเห็นได้ว่าการการเคลื่อนที่โดยการล็อกบน รถยนต์สายตรวจนั้นจะมีหมายถึงว่าใกล้เข้าสู่ที่หมายเพื่อจะเตรียมปฏิบัติการนะครับจะสังเกตเห็นว่าประตูเริ่มแง้มนั้นหมายถึงว่าเข้าใกล้สถานการณ์ในการที่จะวางกำลังลงจากรถ ดูลักษณะของการค้ำประตูนะครับจะใช้เท้านะครับตอนถึงเวลาลงฝ่ายเจ้าที่ก็ต้องเตรียมเตรียมพร้อมจุดที่ลงนี้เรียกว่า บี พี หรือ Drop Point นะฮะ ที่ต้องมีการเคลื่อนวางกำลังไป นะครับ มีชุดกำลังเตรียมพร้อมทั้งชุดทำลายประตูทั้งชุดที่จะเข้าโจมตีชุดคุ้มกันนั้นเรียกว่า cover team นะครับซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือจะมีการส่งสัญญาณผ่านนะครับโดยใช้นิ้วนะครับ และความพร้อมเช็คความพร้อมของทีมโดยการบีบบ่านะครับเพื่อจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหัวหน้าทีมจะเป็นตัวที่ให้สัญญาณครับ และบางชุดอาจจะมีการจัด sniper ไว้คอยคุ้มกันจะเห็นได้ว่าทางด้านบนรถควบคุมผู้ต้องหานั้นมี sniper ที่พร้อมปฏิบัติการอยู่ตลอดเวลา ทราบ Lion One Lion Two drop point Move to F A P จะเริ่มต้นตั้งแต่ drop point แล้วไปสู่ เอฟ ยู พี ในช่วงแรกจะเป็นช่วงที่จะมีการแยกในการเข้าปฏิบัติการนะครับ เอฟ ยู พี นั้นหมายถึงว่า forming up point นะฮะเตรียมปฏิบัติการ ลูกทีมให้สัญญาณนะครับในการที่จะหยุดเพื่อจะเข้าสู่การแสดงว่ามีเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวทางด้านหน้านะครับ ทราบ Lion One Lion Two F U P Move to F A P ครับขณะนี้ทั้งสองทีมปฏิบัติการก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่ที่หมาย เอฟ เอ พี นั้นหมายถึงว่า Final Assault Point นะครับจุดสุดท้ายที่จะเข้าโจมตี ในรูปแบบการจัดกำลังทีม นะครับ ก็จะมีการคุ้มกันหน้าคุ้มกันหลังนะครับ ทีม cover จะเข้าไปก่อนในจุดที่หมายที่ได้มีการสืบทราบไว้ก่อนแล้วนะว่าคนร้ายอยู่ในบ้านหลังนี้ หัวหน้าทีมจะให้สัญญาณนะครับ ว่าประตูปิด หรือประตูเปิดนะครับอยู่ที่การให้สัญญาณของหัวหน้าทีม ในส่วนทีมโจมตีเมื่อผ่านเคลื่อนที่ทางพื้นที่ล่างก็จะมีการเคลื่อนที่ในระดับต่ำนะครับจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนที่ในระดับต่ำการใช้เท้าในการเคลื่อนที่ต้องมีรูปแบบอีกชนิดหนึ่งนะครับทำตัวให้ต่ำที่สุด ในขณะที่ภายในคนร้ายก็ข่มขู่ นะฮะผู้เสียหายไปเรื่อยๆ ทราบ Lion One Lion Two เอส เอ พี Stand by คนร้ายเท่าที่การสืบสวนได้ทราบว่ามาจากทางใต้นะครับ เป็นคนร้ายที่หลบหนีจากทางใต้หมดที่จะกินนะฮะก็เลยมาปล้นร้านทองในแถวพื้นที่เพื่อจะกลับบ้าน ได้ทราบว่าชื่อนายรอดอมาแซะนะฮะ และดาโมะท่าน้ำนะครับสองคน ได้มีการข่มขู่ที่จะระเบิดบ้านนะครับได้มีการข่มขู่ที่จะยิงตัวประกัน ขณะนี้ทีมเจรจาต่อรองก็จะเข้าไปต่อเจรจาต่อรองก่อนนะครับตามขั้นตอนจากเบาไปหาหนัก
คนร้ายที่อยู่ในบ้านเรามาดี
ว่าไง
ไม่มีอาวุธมามือเปล่า เอาเราจะ
ซึ่งทีมเจรจาต่อรองจะต้องมีการจัดไว้นะครับเพื่อขั้นตอนของการจัดดำเนินการจากเบาไปหาหนัก
ปล่อยไม่ได้มันรวย
เนี่ยเรามีสิ่งของดีๆมาแลกกับตัวประกัน
มีอะไรอ่ะ
ท่านต้องการสิ่งใด
ตอนนี้นะเตรียมรถเบนซ์ เติมน้ำมันเต็ม ตังวางข้างๆสิบล้านมันบอกมันเงินแต่ตังหลังตู้เย็นมันเนี่ยตอนเย็นไว้
ตอนนี้ตังเราไม่มีหมดแล้ว
ไม่เชื่อ
ท่านได้ของมา
ไป อย่าเข้ามานะถ้าเข้ามา เดี๋ยวจะเผาบ้านให้ดู
ให้ท่านใจเย็นๆ
มาจากใต้เก่งระเบิดที่สุด
ชีวิตของท่านมีค่า
เฮ้ยไม่กลัวกลัวตาย
ถ้าเราพูดดีกับท่านท่านไม่ฟังเราจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดกับท่าน
ไม่กลัว ถ้าไม่เชื่อ จะระเบิดบ้านให้ดู
ครับขณะนี้ การระเบิด ระเบิดบ้านนะครับอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆนั้นให้ เป็นการข่มขู่เจ้าที่ตำรวจเห็นว่าขณะนี้ใช้สถานการณ์การเจรจาต่อรองไม่ได้ผลจำเป็นต้องใช้ชุดปฏิบัติการเข้ายุติเหตุการณ์ณบัดนี้ครับ Lion One Lion Two stand by Three two one ครับบางครั้งบางทีก็จะมีตัวประกันที่หนีออกมาได้นะครับเราก็ไม่
ให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชน ดำรงตนในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
เพราะเราต้องมีรถพยาบาลที่เข้ามาคอยช่วยนะฮะมูลนิธิต่างๆ
เคารพ เอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก
ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชน ดำรงตนในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาท เสมอชีวิต
ก็อาจจะส่งตัวประกัน
เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชน ดำรงตนในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา
ครับในส่วนของการที่จะรับตัวประกันเมื่อรับตัวประกันหรือมือปืนมาแล้วเราไม่ทราบก็ต้องมีการทำการตรวจค้นนะครับ
รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
มีการตรวจค้น ส่วนทางด้านภายในนั้นเมื่อได้มีการเช็คเรียบร้อยแล้วว่าคนร้ายเสียชีวิตก็จะเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนพื้นที่
เคารพ เอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน
ในการที่จะเข้าไปตรวจที่เกิดเหตุและทีมปฏิบัติการก็จะได้ทำการ
อดทน ต่อความเจ็บใจ
ถอนตัวต่อไป
ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก
ทราบเราต้องนำร้อยโทส่งตัวประกันเรียบร้อย
ไม่มักมากในลาภผล
ก็อนุญาตถอนตัว
มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชน ดำรงตนในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา
ครับเมื่อปฏิบัติการเสร็จสิ้นก็จะมีการถอนตัวนะครับ
รักษาความไม่ประมา
ถอนตัวจากพื้นที่ส่วนพื้นที่นั้นส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนพื้นที่ตำรวจพื้นที่เข้าทำการชันสูตรพลิกศพต่อไปนะครับ
ท เสมอชีวิต
ในส่วนของชุดปฏิบัติการนั้นก็จะมีการตรวจสอบกำลังตรวจสอบอาวุธในครั้ง ซึ่งจะเริ่มต้นแต่การสั่ง Weapon Position T ซึ่งในท่าของการถือนั้นจะมีอยู่อยู่สี่ระดับ Position หนึ่ง Position สอง Position สาม และ Position สี่ Position T คือการ ครับ สถานีตำรวจภูธรวัดโบสถ์ขอปิดสถานการณ์แต่เวลานี้ครับ มูลนิธิแบกศพไปเลยครับมูลนิธิแบก เจ้าที่คนที่เหลือรีบเคลียร์พื้นที่รีบเคลียร์พื้นที่